Circling in the same
สวัสดีค่ะ ฟิวเจอร์เองนะคะ วันนี้นะคะฟิวเจอร์ก็มีปัญหาหลายอย่างมากมายเลยทั้งแบบช่วงนี้นะคือแบบอากาศร้อนมาก แล้วก็แบบทั้งฝุ่นทั้งมลพิษ หน้านี่ก็หมองไปตามๆกันเลยค่ะ แต่ว่านะคะฟิวเจอร์จะมาหาคุณหมอหญิงนะคะ แห่งคลินิก Aesthetic นะคะ LDC Aesthetic นั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรไปดูกันมานี่มา
View. You only love what is brand new. Now I'm just a game for you. There's no fight left in you anymore. You don't feel it anymore. Though I keep begging you for more, you don't feel it anymore. Anymore.
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
ค่ะ
Already died.
มีอะไรปรึกษาหมอนะคะ
คุณหมอคะคือช่วงนี้คือรู้สึกว่าหน้าหมองมากเลยค่ะแบบมันเหมือนแบบอมราหูหน้าไม่สดใสเลยอ่ะมันเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าแดดมันจัดมากในช่วงเวลานี้นะคะ
อ่า ใช่ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่แดดร้อนแล้วก็ทำให้หน้าเราหมองนะคะตอนนี้เนี่ยหมอมีตัวproduct ใหม่นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากในเกาหลีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในเกาหลีเนี่ยจะมีnickname ว่าเป็นเมโสชาแนลนะคะ
อุ้ยชื่อหรูมาก
ใช่ค่ะ ทำให้หน้าฉ่ำวาวราวสาวเกาหลีเลยนะคะที่สำคัญนะคะมันจะช่วยทำให้แบบว่าช่วยล้างสารพิษในใบหน้าเรานะคะแล้วก็
อุ้ย อ๋อ
ขาวใสกระฝ้าก็จางด้วยนะคะนี่เลยหมอขออนุญาตนะอ่า
ค่ะ กล่องหรูหรามากเลยค่ะคุณหมอสีน่ารักจังเลย
ใช่แล้วค่ะนี่ค่ะ ตัวข้างในนะคะสามารถ ดูได้นะอันนี้ค่ะโอเคนะคะซึ่งของเรานะคะในปริมาณที่ฉีดแต่ละครั้งเนี่ยเราจะฉีดทั้งหมด3ซีซีนะคะได้ปริมาณเต็มๆเลยนะคะต่อ 1ครั้งนะคะ
ค่ะ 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 อื
โอเค
มค่ะสวยงามมากเลยนะคะเนี่ยโห นี่ที่เรียกกันว่าเป็นเมโสชาแนลนะคะ เป็นอะไรที่หรูหรามากๆเลยทีเดียว
อ่า ใช่ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวหมอจะให้ลองฉีดนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเชิญที่เตียงเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Circling in the same place, trying to get my head on straight. You're even farther than yesterday. I don't wanna fake this, but I can't seem to shake this, no. 'Cause you don't look at me the same.
ตอนนี้นะคะฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะแสบไหมคะ
ไม่แสบเลยค่ะคุณหมอไม่เจ็บเลยยังแบบรู้สึกอยู่เลยว่าเอ๊ะฉีดแล้วเหรอ
อ่า
<laughs> ค่ะ
ตัวนี้นะคะจะไม่แสบไม่บวมนะคะ แล้วก็หลังฉีดนะคะ
ค่ะ
จะทำให้หน้าเนี่ยขาวใสฉ่ำวาวขึ้นทันทีนะคะ
ค่ะ
หลังฉีดนะคะ แล้วก็เห็นผลเต็มที่ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังฉีดนะคะก็สามารถที่จะแต่งหน้าได้ตามปกตินะคะดื่มแอลกอฮอล์ได้ออกกำลังกายได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หมอนัดฉีดซ้ำทุก
ค่ะ
1 สัปดาห์นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
It anymore, anymore. Trying to keep the spark alive when I know well it already died. 'Cause you don't even seem to try. You never seem to try. I thought we were endless, but now I won't forget this, no. It's been a long time since you're mine. I can't seem to.